สวัสดีครับพระเจ้าจักรนะครับ พระเจ้าจักรนะครับวันนี้ก็ จะมารีวิวนะฮะ ใบวาย กับ hammer นะครับ PTO ตามที่ คำเรียกร้องนะครับว่าลูกค้าอยากอัปเกรดนะครับตอนนี้ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ อันนี้เป็นแบบที่มี detail เยอะทุกส่วนนะฮะ อันนี้เป็นแบบที่ผมทำขึ้นมานะครับ โอเคก็ตัวนี้เป็นตัวจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ เป็นตัวต้นแบบบวกกับเป็นตัวแรกแหละครับ ไอ้ขาตัวนี้ก็เกิดจากการที่เราก็ ทำขึ้นมาเพื่อให้มันแข็งแรงแต่ว่า เวอร์ชันต่อไปอาจจะมีปรับปรุงพัฒนานะครับ ตัวนี้นะครับ หน้ากว้าง 1.6 เมตรนะฮะ 1.6 เมตรนะครับก็คือพอเรา ทำไปพอสมควรแล้วเนี่ยเราได้แยกออกนะครับว่ามันจะเป็นส่วน ชุดตัดใบวายเนี่ยมันจะมีทั้งแบบ heavy กับแบบ light นะครับแบบเบากับแบบหนักนะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยหน้ากว้าง 1.6 เมตรเนี่ย เราใช้เหล็กแบบเต็มที่เลยนะฮะดูนะฮะ อันนี้เหล็กในหนา 10 มิลนะครับอันนี้ 10 มิลอันนี้ 6 มิลนะครับประกบกันชุดความแข็งแรงอยู่ที่16 มิลนะฮะ ดูครับไม่ต้องห่วงเลยครับ น้ำหนักตัวนี้ถ้าจบเป็ดเสร็จมาผมว่าน่าจะมีเกือบ300 กิโลกรัม นะครับซึ่ง300 กิโลกรัมเนี่ยดูนะเนี่ยที่งานพองานมันประกอบเสร็จมันจะหนามากเลยนะครับ มันจะหนามากเลยนะครับ นี่ครับโครงเฟรมมันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมเป็นบานพับเปิดปิดเปิดปิดได้นะครับ เพื่อที่จะ ตัว heavy ไอ้ขาวถอยไปก่อน หมามาเยี่ยมครับ ก็ตัวนี้เนี่ย เท่าที่ดูแล้วเนี่ยไอตัว PTO Heavy เนี่ยครับ เป็นใบ hammer นะครับ ผมจะ ดีไซน์ให้มันเนี่ยครับน่าจะถอยหลังวิ่งได้นะครับก็คือในตัวแบบฝรั่งเนี่ยเขาจะให้ถอยหลังวิ่งได้ ใส่ PTO ตรงนี้เข้าไปนะฮะกับรถไถแล้วก็เปิดฝาตัวนี้นะครับแล้วก็ถอยหลังเลย ถอยหลังวิ่งเลยนะครับ กินหญ้ากินต้นไม้เลยนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่า ตัวใบเนี้ยหน้ากว้าง 1.6 เมตรเนี่ยเรามีใบอยู่ ประมาณ 20 ใบตัดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาใบมาให้ดูด้วยนะครับ มาแล้วครับ ตัวนี้คือใบ hammer นะครับ หรือใบค้อนนะครับ หนึ่งใบเนี่ยหนักอยู่2กิโลนะฮะเพราะฉะนั้นผมต้องใช้แป๊บพิเศษมากเลย ที่จะรับน้ำหนักตัวนี้นะครับหนึ่งใบเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่10เซนติเมตรนะครับ10เซนติเมตรนะครับนี่ใบรับคมเลยนะครับตัดทีนี่เหมือนขวานเลยนะฮะ ลักษณะของมันก็จะวางอยู่อย่างนี้ฮะ นะทิศทางมันก็จะวางอยู่อย่างนี้ แล้วก็ตีขึ้นนะครับตีขึ้นปืบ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 เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันตีอย่างเงี้ยเนี่ย พอตีปุ๊บเนี่ย รัศมีตีเนี่ยมันจะเป็นตีคว่ำด้วย พอไปตีคว่ำลงเนี่ยมันจะตีเข้ากับพวก ย่อยทางปาล์มย่อยกิ่งไม้อะไรเนี่ยแหลกเลยนะฮะเหมือนขวานนะครับความเร็วรอบ จะอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ประมาณ700รอบต่อนาทีครับซึ่ง ไม่อยากจะนึกภาพเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวต้องคอยดูตอนทดสอบงานนะครับ นี่ครับแค่ใบอย่างเดียวก็2กิโลแล้วครับ นั้นดูแล้วเนี่ยมันเหมาะกับรถไถต้องขั้นต่ำต้องมี36แรงนะฮะ ไม่ไหวนะครับถ้าต่ำกว่านี้ไม่ไหวผมก็ต้องยืนอย่างนี้แหละ36แรง นะฮะแล้วทีนี้ ใบค้อนอ่ะถ้าจะเป็นใบค้อนใบแบบเนี้ย ก็ต้องมี36แรงถ้า27 24แรงเนี่ยอาจจะต้องเป็นดีไซน์ให้เป็นอีกใบหนึ่งเป็นเวอร์ชัน light นะครับก็คือมีลูกค้าบางท่านเนี่ยเป็นเวอร์ชัน light เนี่ยเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูทีหลัง นะครับเป็นเวอร์ชัน light นะครับ นี่ครับใบเรียงกันนะครับ ใบเรียงกัน นี่ครับ ตัดเลยปั๊บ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 นะครับก็คือ 1.6 เมตรเนี่ยมันจะ lap กันอยู่ที่ประมาณ7มิลลิเมตร7มิลลิเมตรถึง10มิลลิเมตรต่อข้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกินกัน นะครับหนึ่งใบมันจะเรียงกันเป็นเกลียวเลยนะฮะ อาจจะไม่ใช่เกลียวแหละมันจะสับหว่างมัน balance กัน นะครับตัวนี้มาเจอแล้วเราจะขึ้นแกน balance เป็นเครื่อง balance หมุนให้ด้วย นะครับ ก็มีลูกค้าสั่งทำหลายคนเลยนะฮะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันไม่ต้องห่วงครับทำจบแน่นอน นะครับก็บอกตอนนี้บอกลูกค้าว่าใครสั่งทำก็ ต้องขอว่าตอนนี้ต้องมี2เดือนนะครับ ตอนนี้มีลูกมีออเดอร์ประมาณ10ตัวละ นะครับ ก็ตั้งใจทำนะครับทำจริงนะครับนี่ฮะเหล็กหนาทุกชิ้นส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ตัว hammer เนี่ยอาจจะไม่มี roller นะครับแล้วถอยหลังวิ่งเลย ถอยหลังวิ่งเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูใบกันนิดนึงก่อนจะกลับนะครับ โอเค อันนี้เป็นใบที่หล่อมาแล้วนะครับ ก็นี่เป็นใบอย่างนี้เป็นเหล็กเหนียวพิเศษนะฮะเดี๋ยวผมต้องทดสอบดูก่อนนะครับผมกำลังสั่งนำเข้าเครื่อง ตัวชุบแข็งเข้ามานะครับ ก็ดูว่าต้องชุบไหมหรือว่าจะปล่อยให้มันเหนียวอย่างนี้ไปเพื่อจะ ลดแรงกระแทกลดแรงแตกแล้วมารับเอาเดี๋ยวผมต้องไปทดสอบดูนะครับ ผมสั่งมาประมาณ100กว่าใบนะฮะไม่ต้องห่วงหรอกครับงาน นะครับ โอเคแล้วทีนี้ก็พอเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปขึ้นเครื่อง milling นะครับก็เราก็มีเครื่อง milling มันมีเครื่อง milling อยู่นะครับ นะครับ เครื่อง milling เนี่ยก็ขึ้นเครื่อง milling เจาะรูนะครับ ป๊าบเจาะรู milling นะครับ พอเจาะไปรู milling เสร็จได้รูน็อตแล้วก็ปาดผิว นะครับก็จะวางสักทรงเนี่ยแหละ สักทรงเนี่ยแล้วก็จะปาดให้มันคมปื๊ดปื๊ดปื๊ดเรียงไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นได้ทั้งคมทั้งหนักไม่ต้องห่วงเพียบนะครับเครื่องจักร เครื่องมือนี่ผมนำเข้ามาเต็มที่ นะครับก็ เดี๋ยวไปดูตรง ใบค้อนเนี่ยครับ มันก็จะเรียงกันเลย10 เซน 10 เซน 10 เซนมันจะแลบกันเนี่ยครับ10 เซนมันแลบกัน5 เซน5 มิล5 มิลเนี่ยครับ10 มิลเนี่ยครับโหกระแทกทีนี่อย่างโหด โหดปักปัก ต้องลองดูนะครับเนี่ยครับแล้วมันหมุนควง หนึ่งแกนตัดเนี่ยมี6 หนึ่งใบหนึ่งแกนเนี่ยมี6แกน เข้าใจไหมฮะมี6 section นะครับก็ตื่นเต้นนะครับที่ได้ทำขึ้นมาตั้งใจมากเลย อยากจะให้มันเกิดขึ้นมานะครับตัวนี้เมืองนอก ยังไม่มีประเทศน้อยประเทศจะผลิตได้นะฮะก็มีจีนกับประเทศอื่นนะครับเพียงแต่ว่าประเทศไทยนี่ยังไม่มีใครทำ นะครับ ก็ตั้งใจครับ ยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรถามได้ถ้าใครจะสั่งทำก็ยินดีนะครับก็ต้องมี2 เดือนนะฮะโอเค ขอบคุณทุกคนนะครับอัปเดตรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับว่าเรากำลังดูอยู่ในกระบวนการนะครับส่วนลูกค้าท่านอื่นก็ตอนนี้สั่งตัดเลเซอร์แล้วนะฮะก็ของกำลังมาแล้วก็มาประกอบที่นี่ นะครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับก็มาได้ดูตอนนี้นะฮะก็อาจจะพูดซ้อนกันแบบในคลิปนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยเราทำมา2แบบนะครับในภาพเนี่ย เป็นขนาด 1.4 เมตรเหมือนกันนะครับ แต่จะดูว่า2ตัวนี้นี่ต่างกันมากเลยนะครับเพราะมันเป็นแบบ light กับแบบ heavy นะครับแบบ heavy เนี่ยเอาไว้ใส่กับใบ hammer นะครับแบบ light เนี่ยเอาไว้ใส่กับใบ wide นะครับ สัดส่วนมันจะต่างกันประมาณ10 เซนติเมตรนะฮะแล้วก็เหล็กมันจะบางกว่าเพื่อลดน้ำหนักนะครับจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับต้นทุนเลยครับมันไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของ กำลังของรถที่จะรับมันได้เนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับแบบ light นี่ก็จะเป็นแบบใช้ใบวายเป็นใบมีด3แกนนะครับ ก็ตามนั้นเลย ก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะครับผลงานของความตั้งใจนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็สนใจนะครับก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ครับแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ